มูลนิธิ chinabanchor องค์กรสาธารณประโยชน์มอบให้คณะมิตรประสานถ่ายทอดความปรารถนาดีของ พระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์องค์เง็กเซียนฮ่องเต้ สู่มวลมนุษย์เพื่อให้สัตว์โลกพ้นจากความทุกข์ได้รู้จักคุณธรรมของความเป็นมนุษย์และได้ตระหนักถึงบาปบุญคุณโทษ ในละครวิทยุ ท่องขุมนรก จากบทละครวิทยุของวีรยา ภมรเดช พระบรมราชโองการของพระผู้เป็นเจ้าแห่งสวรรค์นี้ แปลจากต้นฉบับภาษาจีนโดยคุณชัยตันอัธนาวินแห่งสำนักเผยแผ่คุณธรรมเต็กกาจีชวงเกาะ ดังท่านจะได้รับฟังละครวิทยุเผยแผ่คุณธรรม ท่องขุมนรก ได้ณบัดนี้ ท่องขุมนรกตอนที่ 13 ความเดิมตอนที่แล้ว สมเด็จเจ้าจี้ฮุกได้พากายทิพย์ของเอี้ยเซี่ยงเซ็งกลับมาที่ศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณสัตว์4ประเภทอีกครั้ง เพื่อเข้าเฝ้าสมเด็จพระพันวษา ได้เห็นการกลับคืนร่างวิญญาณมนุษย์ของกวางป่า ที่ในอดีตเป็นนักบวช ได้กล่าวร้ายป้ายสีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้สอบถามถึงชาติอดีตของเหล่าสัตว์ ที่ใช้กรรมหมดแล้ว มาร้องเรียนเพื่อกลับร่างวิญญาณมนุษย์
ตามที่สมเด็จพระพันวษาได้ทรงเมตตาประทานคำอธิบายให้กระผมรับทราบแล้วนั้น ล้วนแต่เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง พระสงฆ์องค์เจ้าจะแสดงธรรมเทศนาหรือบรรยายธรรมก็ต้องอาศัยหนังสือธรรมะทั้งนั้น การสร้างทานด้วยหนังสือธรรมะกับหนังสือสวดมนต์จึงเป็นเรื่องถูกใจสวรรค์อย่างแท้จริง นอกจากจะสร้างสมบุญบารมีให้ตัวเองแล้ว อำนาจกระแสมหากุศล ยังช่วยให้วิญญาณบรรพบุรุษโปร่งใส และจะได้รับแรงดึงดูดจากศูนย์กลางสวรรค์ให้ขึ้นไปรับความสุขที่แท้จริง
เจ้าพูดถูก เอียเสง ถ้ามนุษย์พยายามปฏิบัติตัวให้ถูกต้องตามหลักธรรมของฟ้าดิน คือมีศีลสัตย์ มีคุณธรรม และมีความเมตตากรุณาแล้ว ย่อมมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ได้ เอี้ยเสียงเซง
ขอรับ
กวางตัวนี้นะเวียนเกิดครบ3 ครั้งแล้ว แล้วก็ชดใช้หนี้กรรมหมดแล้ว ข้า จะอนุญาตให้พ้นจากการถูกลงโทษ ยมเทพ
พระเจ้าค่ะ
นำกวางตัวนี้ไปที่ศาลากลับร่างวิญญาณ และเอาน้ำคืนร่างให้กิน
น้อมรับพระบัญชา ขอเชิญท่านเอียเสียงเซ็งติดตามไปชมการกลับร่างวิญญาณของกวางตัวนี้ด้วย
โอ้ยดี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 ขอขอบพระคุณท่านยมเทพครับที่ให้กระผมติดตามไปดูได้ <laughs>
เอี้ยเซี่ยงเซ็ง ได้เดินตามท่านยมเทพไปยังอีกด้านของศาลาว่าการ และได้เห็นศาลาหลังหนึ่งมีป้ายเขียนติดไว้ว่า ศาลากลับร่างวิญญาณ ในศาลามีชายแก่อยู่คนหนึ่ง กำลังทำหน้าที่แจกน้ำเป็นถ้วยๆให้ร่างวิญญาณของสัตว์แต่ละประเภทต่างๆได้ดื่ม หลังจากดื่มน้ำแล้ว ร่างวิญญาณของสัตว์ประเภทต่างๆก็คืนกลับเป็นร่างวิญญาณของมนุษย์ทันที ซึ่งมีทั้งผู้หญิงผู้ชายคนแก่รวมทั้งเด็กด้วย
เอียเซียงเซง
ขอรับ
ท่านยืนรอตรงนี้ก่อน ข้าจะเข้าไปขอน้ำคืนวิญญาณมาให้กวางตัวนี้
เชิญท่านยมเทพตามสบายเถอะครับ
ท่านยมเทพ เดินกลับมาพร้อมกับถ้วยน้ำคืนวิญญาณ และเหมือนกับเป็นการแสดงมายากล หลังจากกวางป่าได้ดื่มน้ำแล้ว โครงร่างของกวางก็กลับเปลี่ยนเป็นร่างวิญญาณของชายแก่อายุประมาณ50 ปีผมเกรียนและกลางกระหม่อมมีรอยแผลเป็นจากการใช้ธูปจี้เป็นจุดๆเหมือนคนที่ลาสิกขาบทแล้ว
ข้าได้ร่างวิญญาณมนุษย์กลับคืนมาแล้ว ขอบพระคุณท่านยมเทพและท่านนักบวชมาก ที่ให้ข้าดื่มน้ำคืนวิญญาณ ขอบพระคุณมาก งั้นข้าขอไปหาเพื่อนก่อนละ ท่านยมเทพขอรับ กวางที่กลับคืนเป็นร่างวิญญาณมนุษย์เมื่อกี้เนี่ย กลางกระหม่อมมีรอยแผลเป็นจุดๆใช่เครื่องหมายลาสิกขาบทหรือเปล่าครับ
ท่านเข้าใจถูกแล้ว ร่างคืนวิญญาณนั้นเคยบวชเป็นพระภิกษุมาก่อนแต่ต้องลาสิกขาบท เพราะทำผิดศีลพอได้ดื่มน้ำคืนร่างวิญญาณแล้วก็เหมือนกับลอกคราบของสัตว์ออกนั่นเอง
แล้วทางการขุมนรก จะจัดการกับกวางคืนร่างวิญญาณตอนนี้ต่อไปยังไงเหรอครับ
สาราว่าการแห่งนี้มีหน้าที่คืนร่างวิญญาณมนุษย์ให้แก่สัตว์ที่ใช้หนี้กรรมหมดแล้วเท่านั้น ส่วนจะต้องรับโทษอะไรต่อนั้นก็ต้องส่งตัวไปที่ศาลาว่าการ10ที่มีสมเด็จจวงหลุงอ้วงเป็นองค์พญายมดำเนินการต่อไป ร่างวิญญาณที่ถูกส่งไปที่นี่จะถูกกำหนดให้ไปเกิดบนโลกมนุษย์กับครอบครัวที่ยากจนหรือไปเกิดกับคนที่มีอาการไม่ครบ32เช่นแขนด้วนบ้างขาด้วนบ้าง พิการบ้าง ให้ต้องรับทุกข์ทรมานตามผลกรรมชั่วอีก แต่ถ้าทำตัวเป็นคนดีประพฤติชอบปฏิบัติธรรมสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้ความเป็นอยู่ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ
กระผมเข้าใจแล้วขอรับ ขอบพระคุณท่านยมเทพที่ช่วยอธิบายให้เข้าใจขอรับ
ขอเชิญท่านเอียเสียงเซงกลับไปที่ห้องรับรองเถอะ สมเด็จพระพันวษากับสมเด็จพระเจ้าจี้ฮุกรอท่านอยู่ที่นั่นแล้ว
ขอรับ
เป็นยังไงบ้าง เอียเซง
โอ้ยน่าทึ่งมากเลยครับพระอาจารย์
หมดหน้าที่ของศาลาว่าการนี้แล้ว พวกที่คืนร่างวิญญาณมนุษย์ ก็จะถูกส่งไปพิพากษาโทษต่อที่ศาลาว่าการที่10ต่อไป
การเกิดเนี่ยไม่ว่าจะเกิดเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์ ก็ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะขอรับ
จะดีหรือไม่ดีนั้นมันขึ้นอยู่กับการคิด พูดและทำ คิดดีทำดีพูดดี ความดีจะไม่ไปไหนเสีย คิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว ความชั่วจะไปเป็นของใครได้ล่ะ อย่าลืมสิ ว่าเทพเทวดานางฟ้าทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่ต้องเกิดมาเป็นมนุษย์ก่อนทั้งสิ้น พวกผีนรกทั้งหลายก็ต้องเกิดเป็นมนุษย์มาก่อนเหมือนกัน มันอยู่ที่ว่าใครจะเลือกเดินทางไหน สมเด็จพระจีฮุกตรัสถูกต้องแล้ว ข้า ยังมีสถานที่อื่นให้ท่านเอี้ยเส้งเสงได้ชมอีก เชิญตามข้ามาทางนี้เถอะ
ขอรับ
ภายในสถานที่ที่เอี้ยเซี่ยงเซ็ง ได้เดินตามสมเด็จพระพันวษาเข้ามานั้น มีสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นไว้ได้อย่างมหัศจรรย์นัก ดูคล้ายเครื่องดูดฝุ่นบนโลกมนุษย์ตั้งเรียงรายอยู่ทั่ว ข้างในมียุงนับเป็นหมื่นๆตัว ถูกดูดมารวมเป็นกลุ่มก้อน แล้วร่วงตกลงไปในจานเกล็ดน้ำตาลเชื่อม กลายเป็นยุงแท่ง แต่ยังกระดิกกระเดี้ยได้
ไปดูดยุงพวกนี้มาจากไหนเหรอครับทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้
นี่เป็นยุงที่ถูกคนตบ หรือว่าถูกยาพ่นฆ่าตาย
ยุงเกิดในน้ำจัดเป็นสัตว์ชั้นที่สามที่เกิดโดยอาศัยเมือกตมที่ชื้นแฉะและก็น้ำ จัดอยู่ในกลุ่มของแมลง
ใช่แล้ว ยุงจึงเป็นร่างวิญญาณที่กระจายออกไปสู่การเกิด เมื่อชดใช้กรรมหมดแล้ว จะถูกดูดให้กลับมาที่ยมโลก ที่เกาะกลุ่มกันอยู่ ก็รอให้รวมตัวกันจนครบจากนั้นก็จะใช้น้ำคืนร่างวิญญาณ ประพรมลงไปที่กลุ่มยุง แล้วก็จะกลับคืนเป็นร่างวิญญาณมนุษย์อย่างเดิม
สมเด็จพระพันวษาครับ ในเมื่อยุงพวกนี้ตายแล้วก็ต้องถูกดูดให้กลับมาที่ยมโลกอยู่แล้ว ทำไมจะต้องมีเครื่องพวกนี้อยู่อีกครับ
โอ้ไอ้ดูดเดิดเนี่ยนะ
ครับ
เพราะที่ถูกดูดกลับมาเนี่ย ไม่ได้กลับมาพร้อมกันหมดนะ
อ๋อ
ยังไม่ครบจำนวนที่ต้องกลับคืนเป็นร่างวิญญาณมนุษย์ได้
ครับ
จึงต้องดูดเก็บมารวมเอาไว้ก่อน เปรียบก็เหมือนกันว่าเมล็ดทรายเนี่ย หรือเม็ดทราย
ครับ
ที่กระจัดกระจายอยู่ไปทั่ว เราจะต้องเก็บรวบรวมกองไว้ก่อน จึงจะก่อสร้างพระเจดีย์ได้
แล้วเครื่องนี้ทำมาจากอะไรเหรอครับแล้วก็มีกลไกการทำงานยังไงครับ
วัตถุดิบที่ทำได้มาจากการรวมตัวของมวลสารและก๊าซ ทำงานโดยอาศัยแรงดึงดูดจากศูนย์กลางแกนโลกร่วมกับแรงดึงดูดของพื้นดิน
อ๋อ กระผมเข้าใจแล้วขอรับ
ดี เอางั้นเราไปดูที่อื่นกันต่อเนี่ย
ขอรับ
สมเด็จพระพันวษา พาเอี้ยเซี่ยงเซ็งกลับมาหน้าศาลาว่าการอีกครั้ง บริเวณทุ่งกว้างยังคงเต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิด กับสัตว์หน้าตาแปลกๆอีกเป็นจำนวนมาก ที่รอคอยการได้กลับคืนร่างวิญญาณมนุษย์
โอ้โหนี่ไก่จิกไก่จิกเดี๋ยว
อะไร
ไก่จิกเดี๋ยว
ไม่ ต้องตกใจ เขาไม่ทำอะไรท่านหรอก
อุ้ย
แค่ทักทาย
โอ้แค่ทักทายนะครับทำเอากระผมตกใจแทบแย่เลยครับ อุ้ย แล้วบาปกรรมอะไรที่ทำให้ร่างวิญญาณต้องถูกลงโทษไปเกิดเป็นไก่ครับ
สำหรับไก่ตัวนี้
ครับ
ในอดีตชาติเกิดเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของครอบครัวเศรษฐี ได้ใช้อิทธิพลความมั่งมีเงินทอง ข่มเหงรังแกลูกเมียคนอื่น แล้วก็ใช้เงินซื้อเด็กสาวมาพร่าพรหมจรรย์ความบริสุทธิ์ ทั้งชีวิต เสพสุขหมกมุ่นอยู่กับกามโลกีตลอด โดยมีหญิงสาวเป็นที่ระบายความใคร่ เป็นการกระทำที่ชั่วช้าเหลวทรามมาก เพราะอย่างนี้ ร่างวิญญาณที่เป็นมนุษย์ จึงต้องตกไปเกิดเป็นไก่ถึง5 ชาติ ตอนนี้เขาขอใช้หนี้กรรมหมดแล้ว จึงมาศาลาวาการ แห่งนี้เพื่อร้องเรียนขอคืนกลับเป็นร่างมนุษย์ตามเดิม
โอ้โหถูกลงโทษขนาดนี้แล้วจะเขตหลาบจำกันไหมครับเนี่ย
นั่น มันต้องขึ้นอยู่กับชาติต่อไป
อ๋อครับ
ว่าเขา เมื่อเขาได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ ถึงจะยากจนหรือพิกลพิการจิตใจความนึกคิดและการกระทำของเขาจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลง
ก็มีเยอะนะครับ ที่ทั้งจนทั้งพิการง่อยเปลี้ยเสียขาแล้วก็ยังไม่ยอมสำนึกอ่ะ
นั่นน่ะสิ เพราะอย่างนี้ไง นรกถึงปิดทำการไม่ได้ เปิด
อ๋อ
24 ชั่วโมง
ครับ โอ้
ไม่มีแม้กระทั่งวันหยุดเหนื่อยนะ
ครับ คนกลายเป็นไก่ได้น่ากลัวจริงๆนะครับ แล้วคนที่กินเนื้อไก่เป็นอาหารเนี่ยจะมีบาปไหมครับ เพราะคิดไปคิดมาแล้วกินเนื้อไก่ก็เท่ากับกินเนื้อคนเหมือนกันนะครับ
สัตว์ทุกชนิด ต่างก็มีชีวิตเลือดเนื้อแล้วก็วิญญาณ จะต่างกันก็เพียงแต่รูปร่าง จิตใจความนึกคิดของสัตว์ ก็เหมือนจิตใจความนึกคิดของคน โดยทั่วไปมนุษย์กินเนื้อสัตว์เป็นอาหาร เพราะมีโปรตีน ไขมันวิตามินเกลือแร่ อีกทั้งยังให้พลังงาน ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ช่วยให้มนุษย์มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ แต่ใครจะรู้หรือไม่หรือได้คิดบ้างไหม ว่าสัตว์ชนิดต่างๆนั้น คืออดีตของมนุษย์ ที่จิตใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความชั่วร้ายร่างกายของสัตว์คือโรงเก็บความชั่วร้ายนั่นเอง สัตว์เจ้าพวกงูเห่า แมลงป่อง หรือพวกสัตว์มีพิษชนิดอื่นๆเพียงรู้ตัวว่ามีอันตราย มันแผ่แม่เบี้ยชูหางไหม
ครับ
คิดจะต่อสู้เอาชีวิตรอด ถ้าไปทำร้ายหรือไปโดนมันเข้า มันก็จะปล่อยพิษร้ายใส่ทันที ก็ไม่ต่างอะไรกับวัวกับควายกับหมูกับเป็ดกับไก่ เมื่อรู้ตัวว่าจะถูกฆ่าก็จะเกิดความตื่นกลัวอย่างสุดขีด พยายามต่อสู้ดิ้นรนอย่างที่สุดเพื่อเอาชีวิตรอด ทำให้เลือดไหลเวียนผิดปกติ อวัยวะภายใน คือหัวใจตับปอดม้ามไต กระเพาะอาหารถุงน้ำดีลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กกระเพาะปัสสาวะจะปั่นป่วน เกิดเป็นสารต่อต้าน เปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของเนื้อเยื่อให้เป็นสารพิษขึ้นมา อีกทั้งเชื้อโรคต่างๆที่แทรกซึมต่อการฟักตัวที่จะขยายพันธุ์ที่อยู่ตามอวัยวะต่างๆของสัตว์ ก็ถือว่าเป็นพิษร้ายอีกอย่างหนึ่งที่สมทบเข้าโจมตีเป็นครั้งที่สองเมื่อมนุษย์กินเนื้อสัตว์เข้าไป
ครับ
มนุษย์เองก็เช่นกัน เมื่อถูกทำร้ายก็ต้องต่อสู้แล้วก็ดิ้นรน ต่อสู้จนสุดกำลัง เพราะว่ากลัวตาย ระบบเลือดและอวัยวะในร่างกายก็จะเกิดอาการปั่นป่วน แล้วก็จะขับสารพิษออกมาเช่นเดียวกับสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า แต่ครั้นพอตาย ไม่ว่าจะตายเพราะถูกฆ่า ป่วยตายหรือแก่ตาย เพียงไม่กี่ชั่วโมง ร่างกายเนื้อตัวจะเขียวคล้ำดำคล้ำแล้วก็ยุบลง แก้มตอบตาลึกโบ หน้าตาตอนนี้ดูไม่ได้แล้ว มีแต่โหนกกระดูก แต่ถ้าทิ้งไว้อีกไม่นานนัก ก็จะกลับเปล่งขึ้น จากเปล่งเป็นบวม จากบวมเป็นขึ้นอืด มีน้ำเหลืองปนเป็นน้ำหนอง
โอ้ย
เป็นสีช้ำเลือดช้ำหนองไหลเลอะเทอะเปรอะไปหมด สภาพอย่างนี้ เราควรเรียกว่าอะไรดีล่ะท่านเอี้ยเสี่ยงเสง
อ๋อก็เรียกว่าศพหรือซากศพนั่นสิขอรับ ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์ตายแล้วก็เป็นศพนะครับ
การที่มนุษย์กินเนื้อสัตว์ นั่นก็เท่ากับว่ามนุษย์กินซากศพของสัตว์ที่เต็มไปด้วยพิษร้ายของมัน ตามความอาฆาตแค้น จองเวรจองกรรมด้วยพิษร้ายของเชื้อโรคที่มันซ่อนเร้นรอการขยายพันธุ์
โอ้โหน่ากลัวจังเลยขอรับ พอๆก็น่าขนลุกเลยบื้อ
ไม่ต้องบอกก็รู้
เออ
ขนตั้งไปทั้งตัวชนิด
น่ากลัว ครับ
ได้ฟังอย่างนี้แล้วเนี่ย ท่านคิดว่ามนุษย์ควรกินเนื้อสัตว์หรือไม่
กระผมว่าการที่มนุษย์กินเนื้อสัตว์นั้น เป็นข้ออ้างของคนที่อร่อยลิ้นกับรสชาติของเนื้อสัตว์มากกว่าครับ พืชผักหลายชนิดก็มีคุณค่าทางอาหารเช่นเดียวกับเนื้อสัตว์ อย่างเช่นพืชจำพวกถั่วหรือว่าถั่วเหลืองเนี่ยครับ
ถูกต้อง
ครับ
ไม่จำเป็นเลยที่มนุษย์จะต้องเอาสัตว์มาเลี้ยงกักขังไว้ฆ่าเพื่อกินเลือดกินเนื้อ
มนุษย์เราจะเปรียบไปก็ไม่ต่างอะไรกับยักษ์ในนิทานเลยนะครับ กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยครับ
อิฐหินปูนทรายสะพานมันกินหมด
ครับ
แต่ตอนนี้มนุษย์ก็หันมาสนใจกินพืชผักกันมากขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วครับ เพราะว่าการเลี้ยงสัตว์แต่ละชนิดจะมีการใช้ยาเร่งเพื่อให้สัตว์โตเร็วขึ้น อีกทั้งก็ยังมีการมีอาหารเสริมต่างๆอีกมากมายครับของพวกนี้ไปสะสมอยู่ในตัวสัตว์เมื่อสัตว์ตายมนุษย์กินเข้าไปก็จะไปสะสมอยู่ในร่างกายมนุษย์ต่อก็ทำให้ร่างกายอ่อนแอเจ็บป่วยได้ง่ายแล้วก็ยังมีโรคชนิดใหม่ๆที่ยังหาวิธีรักษาไม่ได้ด้วย แล้วโรคบางโรคนี่ก็ยังส่งต่อถึงลูกหลานได้ด้วยนะครับ
เรื่องนี้ช่างน่ากลัวเหลือเกิน
ครับน่ากลัวมากๆเลยครับ
ทั้งที่น่ากลัวอย่างนี้ การกินเนื้อสัตว์ของมนุษย์ ก็ไม่ได้ลดเลยละเท่าไหร่ไม่ใช่เหรอ
ครับ ของอย่างเงี้ยก็คงต้องแล้วแต่ใจคนแหละครับ เพราะคุณและโทษก็มีให้เห็นอยู่เด่นชัด สุดแต่ว่าใครจะเลือกอย่างไหนนะครับ
สำหรับนักบวชหรือผู้ปฏิบัติธรรม ถ้ายังหยุดกินเนื้อสัตว์ไม่ได้ ก็ควรจะลดให้น้อยลง
ครับ
นะลดละแล้วก็เลิก เพื่อไม่ให้ร่างกายเป็นที่สะสมของซากสัตว์และก็โรคที่มาจากสัตว์ อีกทั้งเนื้อตัวจะมีกลิ่นไม่สะอาด จะทำให้การบรรลุธรรมเป็นไปได้ยาก แต่จะพูดถึงว่าการกินเนื้อสัตว์เป็นบาปหรือไม่นั้น ยังเป็นเรื่องหนึ่งอีกต่างหากนะ
กระผมขอเรียนถามสมเด็จพระพันวษาอีกว่า ลิงอุรังอุตังมีร่างกายและก็การเคลื่อนไหวคล้ายกับมนุษย์ นกแก้วก็พูดภาษามนุษย์ได้ สัตว์สองชนิดนี้จะฉลาดหรือมีความสามารถเหนือกว่าสัตว์อื่นได้ไหมขอรับ
ลิงอุรังอุตังมีร่างกายการเคลื่อนไหวเหมือนมนุษย์มาก อีกทั้งยังเป็นสัตว์ที่ฉลาด ที่เป็นอย่างนี้ เพราะเมื่อในอดีตชาติ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมเกินไป แล้วใช้ความฉลาดไปในทางที่ไม่ชอบ จึงกลายเป็นภัยกับตัวเอง ชาตินี้จึงต้องเกิดมาเป็นสัตว์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับมนุษย์ ส่วนนกแก้วนั้น เป็นสัตว์ที่พูดภาษามนุษย์ได้ ก็ใช่ว่าจะฉลาดกว่าสัตว์อื่นนะ แต่เป็นเพราะว่ากรรมในอดีตชาติ ที่เป็นคนชอบพูดจาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ยุแย่ให้คนเขาแตกแยก ชอบโกหกหลอกลวงไม่มีความจริงใจกับใคร จิตใจเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยา ทนเห็นใครดีกว่าตัวเองไม่ได้ โทษที่จะได้รับก็สมควรแล้ว ที่ต้องมาเกิดเป็นนกแก้ว อยู่แต่ในกรงคอยตะแคงหูฟังหัดพูดภาษามนุษย์เท่านั้น ถึงจะมีปากอันแหลมคมก็ไม่มีโอกาสจะได้ใช้อีก แต่อย่างไรก็ตาม ข้า อยากจะฝากบอกให้ท่าน ช่วยเตือนชาวโลกด้วย ถ้ามนุษย์ละเลยต่อศีลธรรม ฝ่าฝืนกฎหมายบ้านเมือง ตายแล้ว วิญญาณจะตกลงสู่การเกิดอยู่ในร่างของสัตว์ และต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จักจบจักสิ้นชาติแล้วชาติเล่า เอี้ยเซง
ขอรับพระอาจารย์
เวลามีจำกัด อาตมาเห็นว่า ควรยุติการท่องชมศาลาว่าการคืนร่างวิญญาณของสัตว์ 4 ประเภทเอาไว้เท่านี้ ข้อมูลที่ได้มากพอที่จะเผยแพร่ให้แก่มนุษย์ได้รู้แล้ว หน้าที่ของศาลาว่าการนี้ก็คือคืนร่างวิญญาณให้กับสัตว์ที่ชดใช้หนี้กรรมหมดแล้ว ต่อจากนั้นก็จะส่งต่อไปยังศาลาว่าการมหานรกที่10เพื่อส่งเกิดต่อไป
กระผมขอขอบพระทัยสมเด็จพระพันวษาที่เมตตาประทานชี้แนะสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติขอรับ
ชีวิตคนหมุนวนเหมือนโคเทียมเกวียน หลงวนเวียนวันเวลาไม่รอท่า อย่าชักช้ารีบตั้งใจใฝ่ธรรมา ถึงเพลาได้พ้นทุกข์สู่สุขสันต์ ปีมะโรงผ่านไปแล้ว นับตั้งแต่ศาลาเซี่ยเฮียงตึง ได้รับพระราชทานพระบรมราชโองการให้ดำเนินการสร้างหนังสือท่องขุมนรก จนถึงวันนี้ก็ครึ่งปีแล้ว ชั่วพริบตาเดียวแท้ๆ เวลาช่างผ่านไปเร็วเหมือนติดปีกบิน ชีวิตมนุษย์ก็เหมือนการควบม้าไล่ตามเวลา มุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง แล้วชีวิตก็แก่ลงเรื่อยๆ ชาวโลกจะได้มีโอกาสชื่นชมยินดีกับบรรยากาศของเทศกาลปีใหม่อีกสักกี่ครั้ง ลองให้โอกาสในวันขึ้นปีใหม่นี้ สำรวจตัวเองสักนิด ก็จะพบว่า รอบๆตัว ถูกห้อมล้อมด้วยเด็กเล็กๆวิ่งหยอกล้อยิ้มเริงร่ากัน แล้วหันกลับมาส่องกระจกดูตัวเอง โอ้หนอ ผมดำปนขาว เป็นสีดอกเหลา ถ้าไม่เร่งแก้ไขการดำเนินชีวิต ถือศีลมุ่งธรรมเสียแต่บัดนี้ เพื่อความสุขที่แท้จริงในบั้นปลายของชีวิต และสุคติภพอันเป็นที่ไปเสียแต่บัดนี้แล้ว เมื่อไรจะถึงเวลา ฉะนั้น ให้ลองตั้งสมาธิ หล่อหลอมดวงแก้วเอาไว้ภายในกาย ตรงที่ต่ำกว่าสะดือ4 เซน 75 มิล และให้ถือปฏิบัติจนกว่าจะถึงวันดีคืนดีของการเปลี่ยนล่าฟ้าใหม่ อันเป็นเวลาที่กำหนดอายุไข เหมือนผลไม้ที่สุกงอม จะต้องหลุดจากขั้ว และหล่นจากต้นเช่นเดียวกัน ดวงแก้วซึ่งเป็นดวงจิต ที่หล่อหลอมเอาไว้ในศูนย์กลางกาย ก็จะแยกออกจากร่างล่องลอยขึ้นสู่คติภพได้เอง
สวัสดีปีใหม่ครับพระอาจารย์ <laughs> ปีใหม่นี้กระผมขอให้พระอาจารย์มั่งคั่งร่ำรวยขอรับ
ก็ยังดีนะที่บอกว่าสวัสดีปีใหม่
ครับ
กลัวจะ Happy New Year อย่างเขาสิ
<laughs>
สวัสดีปีใหม่ ส่วนมั่งคั่งร่ำรวยนะพระอาจารย์อย่างข้าไม่รับ เพราะตอนนี้กุฏิของข้าก็มีเพชรนิลจินดาแก้วแหวนเงินทองเต็มไปหมดแล้ว แต่ข้าคิดอยากจะมีลูกที่ดีมากอีกสักคน
พระอาจารย์
หืม ทำไมต้องเรียกข้าเสียงดังอย่างนั้น แล้วทำหน้าตื่นตกใจอย่างนั้นทำไม
คือ ตะกี้กระผมได้ยินผิดไปหรือเปล่าครับ ว่าพระอาจารย์อยากมีลูกอะครับ
รายนามผู้แสดงมีดังต่อไปนี้ อาทรพาธีพัฒนะ ลินดาเกษริ บุญเกื้อควรหาเวท เปรมกมลโชติกเสถียร พนาลัยเจียมจิต วินัยสุวรรณหงษ์ โรจน์ราชสีมา อันธิการสุจันศรี ปัทมพรโคตรวงจันทร์ และคชาสิทธิธรรมจิต ธีระบุญยฤทธิ์ให้เพลงและเสียงประกอบ โชวิวัฒน์สตูดิโอ ให้การสนับสนุนห้องบันทึกเสียง ขอเชิญท่านติดตามรับฟังละครวิทยุท่องขุมนรก ตอนต่อไป ได้ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ มูลนิธิ chinabanchorn องค์กรสาธารณประโยชน์ ขออนุโมทนาบุญแด่พุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมบริจาคสมทบทุนสร้างสื่อเสียงธรรมะ ละครวิทยุ ท่องขุมนรก เพื่อเผยแผ่หลักธรรมะ ซึ่งพระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้ว ให้ผู้คนตระหนักเกรงกลัวต่อบาป ขอบุญกุศลในครั้งนี้ส่งผลให้ท่านและท่านผู้ฟัง ประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป